เหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน มาดูกันครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อป้องกันและรับมือสิ่งที่เกิดขึ้น อาการวูบหมดสติขณะออกกำลังกาย สาเหตุสำคัญเกิดจากไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญคือ เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ทั้งสองภาวะนี้หัวใจคนไข้จะเต้นพริ้วตลอดเวลา ไม่สามารถกลับมาเต้นเป็นจังหวะ ควรจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีภายใน ห้า นาทีแรก ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะที่หัวใจเต้นผิดจังหวะในคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปีนะครับ อันดับที่หนึ่งคือเรื่องของการที่เขามีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกติ ช่วงที่ออกกำลังกายจะกระตุ้นทำให้เกิดหัวใจเต้นพริ้ว และหัวใจหยุดเต้นได้ในที่สุด สาเหตุที่สองคือเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ ออกผิดที่ผิดตำแหน่ง ในขณะที่เขาออกกำลังกาย หลอดเลือดแดงใหญ่กับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงปอด จะบีบรัดเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเขาขาดเลือดในช่วงที่เขาออกแรง ทำให้เกิดหัวใจเต้นพริ้ว และก็หยุดเต้นได้ในที่สุด สาเหตุที่พบอันดับสามก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ภาวะที่มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วเราไปออกกำลังกายออกแรง ภาวะเหล่านี้กระตุ้นทำให้เกิดหัวใจเต้นพริ้ว และหัวใจหยุดเต้นได้ในที่สุด ส่วนในกลุ่มที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ปี สาเหตุหลักคือเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน ในช่วงที่เขาออกกำลังกาย เขาจะกระตุ้นทำให้เกิด ตะกรันที่เกาะที่ผนังหลอดเลือดภายในเกิดปริแตก และมีหลอดเลือดอุดตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เกิดหัวใจเต้นพริ้ว และหัวใจหยุดเต้นได้ในที่สุด เวลาที่เจอคนหมดสติต่อหน้าต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราต้องดูนะครับ จุดที่เกิดเหตุมีความปลอดภัยหรือไม่ และในระหว่างนั้น ให้เรากดเรียก ทีมรถพยาบาลและแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ที่สำคัญคือจะต้องตามเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ ชนิดอัตโนมัติมาให้ได้ ระหว่างที่เรารอ ถ้าคนไข้เราเรียกแล้วไม่ตอบสนอง เราควรจะเริ่มดำเนินการนวดหัวใจทันที การป้องกันไม่ให้เกิดภาวะวูบขณะที่ออกกำลังกายนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องรู้ร่างกายเรามีความฟิตมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราออกกำลังกายแล้วมีอาการเหนื่อยง่าย เจ็บแน่นหน้าอกใจสั่น หรือคล้ายจะวูบ ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุทันที ซึ่งการตรวจเบื้องต้นที่สามารถคัดกรองได้ดีในสำหรับคนที่ออกกำลังกาย คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจสามารถลดอัตราการเสียชีวิตขณะออกกำลังกายได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การตรวจอัลตราซาวด์หัวใจคือการ ตรวจเช็คดูการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจว่าปกติหรือไม่ โครงสร้างของตัวกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวหรือไม่ ลิ้นหัวใจที่มีการปิดเปิดในแต่ละห้อง ลิ้นสามารถปิดเปิดได้ปกติดีหรือไม่ และประการสุดท้ายคือการตรวจหินปูนที่เกาะที่ผนังของหลอดเลือดหัวใจ จะมีประโยชน์ในคนที่มีปัจจัยเสี่ยง อาทิมีเบาหวานความดันไขมัน สามารถคัดกรองดูว่าเขามีโรคหัวใจระยะเริ่มต้นหรือไม่ การออกกำลังกายนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการป้องกันโรคหัวใจ หากคุณออกกำลังกายแล้วคุณเหนื่อยง่าย คุณแน่นหน้าอก คุณใจสั่น หรือคุณจะวูบ คุณควรพบแพทย์ทันที เพื่อตรวจหาสาเหตุที่เกี่ยวข้อง อย่างน้อยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงของคุณได้ รู้ก่อน ป้องกันก่อน คุณเลือกได้